ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนบ้านหัวหนอง กลุ่มโรงเรียนกู่แก้ว อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสาม บริหารงานโดยนายวุฒิศักดิ์ชัยวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหนอง มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คน ข้าราชการจำนวน ห้า คน พนักงานราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน พนักงานบริการจำนวน หนึ่ง คน การดำเนินงานตามตัวชี้วัดของการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลปฏิบัติงาน สายงานบริหารสถานศึกษา แบ่งได้ดังนี้ หนึ่ง ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการศึกษา มีการจัดทำและดำเนินการตามระบบประกันคุณภาพอย่างต่อเนื่อง และผลการดำเนินการชัดเจน และนำผลการประเมินไปใช้พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาทุกรายการตามมาตรฐานของการประกันคุณภาพ มีวิสัยทัศน์ พันธกิจนโยบาย และแผนกลยุทธ์สำหรับสถานศึกษาที่เป็นปัจจุบัน ซึ่งมีความสอดคล้องและเหมาะสมกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และผลการดำเนินการสำเร็จตามแผนกลยุทธ์ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โดยการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา มีการประสานระหว่างผู้ปกครองนักเรียน ในการเฝ้าระวังโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชนในการปฏิบัติตามคำสั่ง ต้นสังกัดอย่างเคร่งครัด สอง ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา มีบูรณาการคุณธรรม จริยธรรมและค่านิยม ตลอดจนการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนการสอน ให้เข้ากับสถานการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และมีผลการนำไปจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาได้จริง ส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับครูและนักเรียน เช่น การจัดการซื้อเครื่องพิมพ์ให้ครบทุกชั้นเรียน เพื่อสะดวกในการจัดทำใบงาน และจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกัน มีสื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับเนื้อหาสาระและกิจกรรม การเรียนรู้ โดยนำไปปฏิบัติการสอนจริง และมีบันทึกหลังสอน มีแผนการนิเทศตามระบบ การ มีแผนการนิเทศตามระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และดำเนินการนิเทศการจัดการเรียนรู้ตามแผนที่กำหนด นำผลการนิเทศไปแก้ปัญหา หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ติดตามประเมินผล ปรับปรุงแก้ไข หรือพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการประชุมสรุปและรายงานการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ทุกวันศุกร์ มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย และมีการประเมินตามสภาพจริง สาม ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา มีระบบและการดำเนินการตามระบบการจัดการงบประมาณ การเงินและทรัพย์สินถูกต้องตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน บริหารจัดการอาคารสถานที่ใช้ประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา จัดสภาพแวดล้อมทางด้านกายภาพทางวิชาการและธรรมชาติ ที่มีความปลอดภัยถูกต้องตาม หลักสุขลักษณะ สี่ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ มีแผนและดำเนินการตามแผนพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลเหมาะสมกับตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้บริหารสถานศึกษาอื่น ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง และประชาชนทั่วไป มีแผนและดำเนินการตามแผนส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรในสถานศึกษาด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายวุฒิศักดิ์ชัยวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวหนอง มีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาประโยชน์ ปฏิบัติตามระเบียบกฎหมาย นโยบายคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ มีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ มีการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ การรักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม